สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศนะครับซึ่งวันนี้อัดคลิปก็มีฝนตกปล่อยๆมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ามีเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 23 กันยายน 2564 ซึ่งเป็นวันพฤหัสกันแล้วนะครับส่วนใหญ่วันพฤหัสวันศุกร์ฝนจะตกดีนะครับช่วงนี้ มาดูกันว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยฝนจะตกไหมและก็ทิศทางพายุเนี่ยจะเป็นยังไง จากที่ผมได้ดูเรื่องทิศทาง หย่อมกดอากาศต่ำใน ทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับ พอเข้าสู่ช่วงวันที่ 25-26 เนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนทิศไปนู่นเลย เข้าภาคอีสานตอนบนๆเนี่ยนะครับบึงกาฬหนองคายโซนนู้นนะ ไม่ได้เข้าอีสานใต้แล้วเมื่อวานนี้ยังอยู่แถวอีสานใต้อยู่เลยนะครับเพราะนั้นคือพยากรณ์อากาศเนี่ยก็ต้องดูเป็นวันต่อวันนะครับ ไปดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีฝนเป็นยังไงบ้าง ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาเตือนนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันพุธที่ 22 นี้นะครับถึงวันพฤหัสที่ 23 เนี่ย 18 นาฬิกาเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับสีแดงก็คือพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากสีเหลืองเนี่ยเป็นพื้นที่ตกหนักนะครับตกหนักธรรมดาเนี่ย ภาคเหนือก็จะมีหลายจังหวัดนะครับก็เช่นเชียงใหม่ลำปางลำพูนจังหวัดตากสุโขทัย กำแพงเพชรพิษณุโลก พิจิตรนครสวรรค์เพชรบูรณ์อะไรเนี้ยนะครับ แล้วก็ภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นฝั่งอีสานตอนใต้นะครับก็คือแถวขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสอำนาจอุบล ศรีเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา แล้วก็ภาคตะวันออกทั้งภาคเลยภาคกลางทั้งภาค แล้วก็ภาคใต้เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนบนๆเช่นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนอง โซนนี้พังงา ตรังสตูลนะครับอันนี้เป็นช่วงที่เขาเตือนในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จะมีฝนตกหนักก็ถ้าตกหนักเนี่ยมันก็ตกมาหลายวันแล้วนะครับถ้าตกอีกก็คงจะ เสี่ยงน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับอาจจะน้ำท่วมเป็นบางแห่งแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นแรงลมนะครับก็คือของวันนี้แผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็เป็นตามที่กรมอุตุว่านะครับภาคอีสานตอนล่างๆภาคตะวันออกภาคกลาง นะครับโซนนี้และก็ภาคเหนือก็จะมีแถว พิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยลำพูนโซนนี้นิดหน่อย ส่วนภาคอีสานก็เป็นอีสานตอนล่างนะครับ ตัวนี้เป็นแผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาเขาคาดการณ์นะครับ เห็นเส้นแดงๆนี้ไหมครับอันนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นกลุ่มร่องมรสุมนะครับ ก็เขาทำเป็นวงกลมๆไว้เนี่ยก็คือกลุ่มเมฆฝนที่ตกใน แผนที่ของประเทศไทยเรานะครับเป็น เส้นจุดป่าที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทำให้ภาคกลางเนี่ยตกมากเพราะว่ามันมีร่องหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย พาดผ่านเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและก็อีสานตอนล่างๆหน่อยนะครับก็คือวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยแถว เหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานจะมีฝนตกมากกว่าภาคอื่นๆนะครับ มาดูคาดหมายลักษณะอากาศ7วันข้างหน้าตั้งแต่วันที่ 22 ก็คือวันนี้วันพุธจนถึงนู่นวันที่ 28 กันยายนนะครับ กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยจะมีฝนตกตลอดเลยนะครับ 60-80% ก็คือฝนเยอะว่างั้นเถอะนะครับเสี่ยงน้ำท่วมขังเป็นบางพื้นที่นะครับถ้าตกมากก็อาจจะน้ำท่วมเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนภาคกลางเนี่ย 60-80 ภาคตะวันออก 70-80 อันนี้จะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ภาคเหนือ 60-70 เนี่ย 23-26 ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ถึงในช่วงประมาณสักวันเสาร์วันอาทิตย์ ส่วน 27-28 เนี่ยฝนก็ลดลงแล้วนะครับทางภาคเหนือ 40-60% ภาคอีสานนะครับตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย 23-26 นะครับ ประมาณวันพรุ่งนี้วันพฤหัส นะครับ ถึงวันอาทิตย์ 60-80% แล้วก็ 27-28 เนี่ย 40-60 ก็ลดลงเหมือนกันคล้ายๆกับภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ย 60-80% ตลอด 22-28 ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก 22-28 เนี่ย 40-60% อันนี้น้อยอยู่แล้วนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็เป็นว่านะครับ ก็จะมีฝนลด 27-28 ของภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วน กรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ ก็จะมีฝนตลอดในช่วงนี้นะครับฝนตกหนักเลยทีเดียว มาดูเว็บพยากรณ์ windy.com นะครับ พี่น้องเกษตรกรเห็นตรงนี้ไหมครับ หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้จะขึ้นฝั่งเวียดนามหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตามที่เขาคาดการณ์เนี่ยก็จะขึ้นฝั่งน่าจะประมาณวันศุกร์นะครับวันศุกร์เดี๋ยวเราไปดูอากาศวันพรุ่งนี้กันว่าจะมีฝนยังไงบ้านเรา ซึ่งปัจจุบันนี้นะก็กำลังตกอยู่นะครับแถวโซนนี้น่าจะเป็นแถวจังหวัดนครราชสีมาร่วมด้วยนะครับ นครราชสีมาโซนเหนือขึ้นไปทางชัยภูมินครราชสีมาชัยภูมิเขตต่อกับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโซนนี้กำลังฝนตกอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูพยากรณ์อากาศของ windy.com ในช่วงวันพรุ่งนี้ไปจาก 4 ทุ่มของวันนี้วันพุธที่ 22 นะครับ ก็ช่วงเช้าก็ยังไม่มีอะไรนะครับฝนก็ยังตกประปราย จนไปถึงช่วงบ่ายๆจะมีหรือเปล่านะครับในวันพรุ่งนี้ จนช่วงเช้าเนี่ยก็ มีฝนเป็นหย่อมบางพื้นที่ พอมาถึงช่วงบ่ายนะครับของวันพรุ่งนี้ ถึงช่วงบ่ายเนี่ยภาคเหนือก็มีฝนทุกจังหวัดภาคกลางทุกจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับ ก็มีทุกจังหวัดประมาณสัก 16 นาฬิกาเนี่ยนะครับก็ยกเว้นนครราชสีมาอันนี้น่าจะตกมากแล้วนะครับ ภาคตะวันออกก็น่าจะ ถ้าปะภาพเรียงทุกจังหวัด ภาคใต้ก็บ้างปะปลายเล็กน้อยภาคใต้ไม่มากจะเป็นภาคใต้ตอนบนซะมากกว่าแถวประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีโซนนี้นะครับ ไปจาก 16 นาฬิกาอันนี้ถือว่าฝนตกไม่แรงเท่าไหร่นะครับไปจาก 16 นาฬิกาของวันพฤหัส ไปจนถึงประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มก็ฝนก็น้อยเริ่มจางแล้วใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ภาคเหนือตอนล่างๆเนี่ยก็แถวจังหวัด ตากจังหวัดกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกโซนนี้ จนถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับ แต่ว่าดูหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามแล้วบางส่วน ในวันพฤหัสพรุ่งนี้ประมาณสัก 3 ทุ่มนะครับ แล้วไปจาก จนถึงประมาณสัก เที่ยงคืน นะครับของวันพฤหัส ประเทศไทยเนี่ย ปราศจากเลยนะครับก็มีบ้างเล็กน้อยภาคเหนือกับอีสานก็เล็กน้อยมากถือว่าแทบไม่มีอะไรนะครับ ฝนตกปล่อยๆสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเกษตรกรดูตรงนี้นะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้เนี่ยถ้ามันจะก่อตัวเป็นพายุนะครับและ หรือเป็น depression ก็ตาม มันจะดึงมวลอากาศเนี่ยเข้าหาตัวมันเองเห็นไหมครับมวลอากาศต่างๆมันไหลเข้ามาหากลุ่มพายุเมฆฝนตรงนี้ มันจะดึงมาเหมือนกับประเทศไทยทำไมสงสัยว่าทำไมพายุใกล้เวียดนามแล้ว ของเราทำไมมันไม่มีเพราะว่ามันดึงกลุ่มความชื้นกลุ่มเมฆฝนอะไรพวกนี้ไปรวมที่ตัวพายุที่มันก่อตัวตรงนี้นะครับทำให้ประเทศเราเนี่ยก็ยังไม่มีฝน ก็จนกว่ามันจะขึ้นสู่แผ่นดินเต็มตัวนะครับแล้วก็เคลื่อนผ่านประเทศไทยเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลตรงนี้นะครับ ก็สรุปว่าพรุ่งนี้ในวันพฤหัสเนี่ย ก็ฝนก็จะน้อยกว่าเมื่อวานนะครับน้อยกว่าเมื่อวานแล้วก็ ฝนเนี่ยก็อยู่ในโซนของภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและอีสานตอนล่างนะครับตามที่ผมกล่าวมาตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา แต่ก็ไม่ได้ตกแรงเหมือนของวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยจะมีภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานโซนล่างๆจะตกแรงแต่วันพฤหัสเนี่ย ตกในโซนสีเหลืองก็คือตกหนักบ้างแต่ไม่ได้แรงจนถึงน้ำท่วมนะครับ ทีนี้เรามาดู ตรงนี้หย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับ กลุ่มเมฆฝนจะว่ากลุ่มถ้ามันเป็นก่อตัวเป็นพายุเนี่ยนะครับมันก็จะก่อตัว ในช่วงวันพฤหัสนี่แหละนะครับ มาดูโมเดลว่ามันจะไปไหนต่อนะครับ ถ้ามันไปเนี่ยถ้ามันขึ้นโซนนี้นะครับเหมือนมันจะขึ้นไปทางเหนือเลยนะครับดูซิว่ามันจะขึ้นทางเหนือจริงไหมนะครับ จากวันพฤหัสข้ามไปวันศุกร์นะครับเราดูตัวพายุตรงนี้นะครับ วันศุกร์ประมาณช่วงบ่ายๆสังเกตตรงนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ยประมาณบ่ายสองเนี่ยเข้าสู่สปป.ลาวแล้วใช่ไหมครับ แถวท่าแขกเลยเนี่ยก็จะเข้าสู่ ประเทศไทยโซนนี้ได้รับผลกระทบตอนแรกก็คือ จังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยเป็นเขตอำเภอชานุมานนะครับตรงนี้ชานุมาน แล้วก็อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ในช่วงประมาณวันศุกร์สักบ่ายสองนะครับก็จะเกิดฝนตกหนัก เดี๋ยวจะไปจากบ่ายสองของวันศุกร์จะไปไหนต่อนะครับพายุตัวนี้ ก็อ่อนกำลังลงบ้าง มาเข้าสู่วันศุกร์ประมาณสักช่วง5 ทุ่มนะครับ กลุ่มเมฆฝนหรือพายุตัวนี้นะครับที่ผ่านมาจากเวียดนามสปป.ลาวเนี่ย จะเข้าสู่ภาคอีสานตอนบนนะครับโดยผ่านทาง มุกดาหารนครพนมนะครับสกลนคร แล้วก็จะไปทางกาฬสินธุ์ น่าจะเข้าทางฝั่งอุดรนะครับอันนี้จนประมาณวันศุกร์ถึงประมาณสัก5 ทุ่มนะครับ ไปจากวันศุกร์5 ทุ่ม เข้าสู่วันเสาร์ที่25แล้วนะครับ กลุ่มพายุเมฆฝนตรงนี้ยังอยู่ในภาคอีสานตอนบนอยู่เลยนะครับ อยู่ในจังหวัดไหนมาอุดรทีนี้ขอนแก่นสกลนคร กาฬสินธุ์นะครับโซนนี้ตกหนัก แล้วก็นครพนมมุกดาหารก็ยังตกหนักเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อจากวันเสาร์ตีหนึ่ง ว่าพายุตัวนี้จะไปไหนนะครับ จนถึง8 โมงเช้าพายุก็เคลื่อนแถวอีสานนี่แหละครับ จะเข้าแถวหนองคายจังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ขอนแก่นแถวอำเภอชุมแพส่วนนี้นะครับ ไปจาก9 โมง นะครับของวันเสาร์ ก็จะเห็นว่าพายุเนี่ย นะครับถ้าเข้ามาประเทศไทยเนาะตามโมเดลของ windy.com เนี่ย ก็จะเข้ามาทางภาคอีสานตอนบนๆเลยทีนี้นะครับ ทางฝั่งมุกดาหารนครพนมบึงกาฬสกลนครอุดรธานีนี่ หนองคาย หนองบัวลำพูเลย แล้วก็เพชรบูรณ์แล้วก็เข้าอุตรดิตถ์น่าจะเข้าน่านไปด้านโน้นนะครับ ไปกันจากวันเสาร์ที่25นะครับ ก็มาดูเส้นทางพายุนะครับตั้งแต่วันศุกร์เนาะวันศุกร์ประมาณสักช่วง 4-5 ทุ่มนะครับขึ้นฝั่งเวียดนามแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทย ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ประมาณสักตีสองนะ พายุตัวนี้นะครับกลุ่มเมฆฝนที่ เราเรียกว่าพายุเนี่ยนะครับ จะถึงฝั่งอำเภอ อมก๋อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็แถวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยประมาณสักตีสองของวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ฝั่งพม่า นะครับฝั่งพม่า ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับพายุที่เรา ว่ามันจะเข้าตรงไหนเนี่ยวันนี้เนี่ยโมเดลของ windy.com ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้จะเข้ามาสู่ภาค ตอนล่างๆของเวียดนามแล้วก็เข้าอีสานตอนล่างและเข้าสู่ภาคกลางวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว เข้าสู่อีสานตอนบนแล้วก็เข้าภาคเหนือตอนล่างขึ้นมาด้านนี้ แล้วก็จะเข้าสู่ฝั่งพม่าเพราะนั้นแนวฝนเนี่ย ปัจจุบันหรือวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย ลมต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆว่าขยับขึ้นไปด้านบน นะครับเป็นอีสานตอนบนเป็นภาคเหนือตอนล่างๆไม่เข้าภาคกลางแล้วนะครับ เพราะนั้นพายุถ้าเข้าตรงนี้ก็ โซนล่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้รับฝนเท่าไหร่ก็จะเป็นโซนเหนือนะครับ ลองดูซิไปจากวันอาทิตย์ที่26เนี่ยมันจะไปไหนเข้าฝั่งพม่าไปแล้วประมาณสัก 8-9 โมงเช้านะครับ ส่วนฝนประเทศไทยก็ยังตกประปรายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีฝนตกบ้างพอเข้าที่27พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ ฝนเริ่มจางๆแล้ว27ครับ27ก็มีฝนบ้างในช่วงบ่ายแต่ก็ไม่มากนะครับไม่ได้มีฝนตกแรงอะไรประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็จางหายนะครับ อยากให้ดูตรงนี้นะครับวันอังคาร โอ้ประเทศไทยนี่โล่งเลยนะครับวันอังคารที่28โล่งเลยนะครับ อังคารที่28จนถึงวันพุธ ที่29จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าสู่ เดือนตุลานั่นเองนะครับ จนถึงประมาณวันอังคารที่28ก็ฝนก็ยังน้อยนะครับตกประปราย เข้าสู่วันพุธในช่วงเช้ายังไม่มีฝนเลยนะครับพุธที่29มาดูวันสิ้นเดือนกันยายนวันที่30กันบ้างนะครับ ก็จะมีฝนหรือเปล่าช่วงเช้าไม่มีฝนเลยนะครับช่วงตี 1ตี 2 7-8 โมงเช้า ช่วงบ่ายก็ยังไม่มีฝนนะครับยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนอะไรเลย ครับ ช่วงเช้า วันศุกร์ที่1ตุลา1ตุลานะครับ วันที่1ตุลา ครับ จนจบของวันที่1ตุลา เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรจะเห็นว่านะครับหลังจากที่พายุเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย24 25 26เนี่ยตั้งแต่27เป็นต้นไป27 28 29 30วันศุกร์ที่1ตุลาด้วยนะครับขึ้นเดือนตุลาใหม่ ฝนเนี่ยจะเริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงวันที่1ตุลาเนี่ยช่วงดึกๆจะไม่ค่อยมีฝนเลยเพราะนั้น ถ้าคาดการณ์ช่วงนี้นะครับน่าจะ เป็นสัญญาณอะไรบางอย่างว่าฝนเนี่ย กำลังจะลดน้อยถอยลงแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีพายุหลงฤดูมาก็ได้นะครับ ครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ